พิธีกรรมในยุคที่สอง ยุคดอนเจ้า ความสัมพันธ์ของชาวบ้านกับเจ้าปู่จะออกมาในรูปของเจ้าเมืองปกครองลูกบ้าน ใครทำผิดหรือลบหลู่ดูหมิ่น เจ้าปู่ก็จะลงโทษ ใครทำถูกก็จะให้รางวัล ความเกรงกลัวเจ้าปู่จะลดน้อยลงกว่าสมัยแรก มีการจัดตั้งศาลใหม่ ใหญ่กว่าเดิม ทำด้วยไม้ มุงหลังคาด้วยหญ้าคาตั้งอยู่ริมโขง ของเซ่นไหว้เป็นเสื้อผ้าสีขาว เหล้าไห ไก่ตัว ข้าวดำ ข้าวแดง คำหมาก คำพลู ดอกไม้ธูปเทียน น้ำหนึ่งแก้ว คนทรงเป็นผู้ชาย ไม่จำเป็นต้องเก่งกล้าวิชาอาคม แต่ขอให้เป็นคนที่มีจิตใจ ติดต่อกับวิญญาณได้ ช่วงนี้ชาวบ้านที่ไปทำพิธี มักมีเฉพาะคนหนุ่มสาว วัยกลางคน และคนเฒ่าคนแก่ มีข้อห้ามไม่ให้เด็กเล็กไปด้วย คนทรงจะเรียกเจ้าปู่ลงมารับเครื่องเซ่นไหว้ ระหว่างนั้นจะมีการร่ายรำของนางเทียม แต่งจงกระเบนสีแดง จากนั้นจะนำของเซ่นไหว้มาให้ชาวบ้านกินต่อ และบอกกล่าวเจ้าปู่หลักหมื่นว่า ครอบครัวได้นำดอกไม้ธูปเทียนมาถวาย ให้ปกปักรักษา ให้อยู่เย็นเป็นสุข พิธีกรรมในยุคปัจจุบันหรือยุคศาลใหม่ เจ้าปู่กลายมาเป็นที่พึ่งทางจิตใจ มีการก่อสร้างศาลหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม ย้ายจากริมน้ำโขง เข้ามาใกล้ถนน เพื่อความสะดวกของชาวบ้านในการกราบไหว้ และดูแลรักษาความสะอาดศาลเจ้าปู่
เออศาลเก่ามาอยู่คนในศาลเก่านะ ก็มีมุงหญ้าเออมุงหญ้ากระท่อมบ่ใหญ่จังไม่หรอกอันหญ้าเบื้องละสามสี่ไผ่เนาะเออเอาไม้ค้ำมาซื้อเป็นตบอยู่พุ่นนะกินตัวฟังพุ่นนะ มันได้ตัวหมานะตัวละหายง่ายมาพี่ เออเออตายง่ายให้มาพี่มาอยู่พี่มันตีต่อไปบ่ได้ไปใส่ตาก็บ่มักพวกก็บ่มักมันหญ้ามันเบื้องละสามไผ่นึงเนาะ เออมันน้อยมันผสมควร มันมาอยู่นี่แล้วมันเจริญมันเนี่ยเออลูกหลานก็นับถือเขาก็มาปฏิบัติขึ้นสิแล้วแต่ก่อนก็มาแต่เอาว่าแล้วก็มาถวายเอาจากไม่มามาถวายซื้อ เออเราอย่างก็เรียกก็เรียกลักษณะน้ำป้าน้ำยางสิแล้วเนาะ อันตูพันน้อยๆมาล่ะเนี่ยนะมันผสมควร เรื่องไหวอันก็มาก็มีดอกไม้ขันหา เออขันหาเทียนนาโคดอกไม้หาโค ก็บอกว่าเออเขายังว่าอะถูกต้องบ่ถูกต้องมันก็ถูกต้องเขาถามเนาะ ถามเพิ่นนี้บ่แม่นตาก็ให้ได้ถามเพิ่นนี้เออตามีวิชาถามเพิ่น เออให้จังไหนบ่ให้ไหนมันดีอันนี้บ่กินข้าวนี่อิ่มแล้วบ่ลูกหลานมาเลี้ยงอิ่มบ่ขับอิ่มแล้วเออยกไป เห็นบ่ล่ะ
เวลาเลี้ยงหมูก็มีหมูมีเหล้า เอฟเข้าก็มีขวดน้ำ มีดอกไม้มีธูปมีเทียน จ้ามียาสูบสูบยาแต่ก่อนนั้นบ่แม่นได้ลูก เอามักเผ็ดมักเผ็ดบักใหญ่ๆเฮานะ มาโลแกนออกเรา เอายาสูบยัดใส่หั่น เต้าที่นางเทียมนี่เฮินมาสิ่งมาสุนมากระสูบฉันกุนกุนผู้อยู่นอกกันจามพอตายผู้อยู่นอกนะแต่เฮินบ่เป็นหยัง เออ อืมคันว่าเอาเหล้ามาให้กินดูสิกินเหล้านี่กินเต็มที่ บ่เมา เวลาอันเพิ่นออกไปแล้วเพิ่นก็อยู่ซื่อๆ
แต่พ่อตานี่ก็ว่าจำก็ว่าแน่นอนเติมโจถามได้ เอินได้ เมื่อนี้ไปแล้วจะไปหันไปนี้เดี๋ยวไปโลด กันว่าบานเพิ่นเอาหัวหมูนะกันมาเป็นตัวก็ให้เป็นตัวมาเป็นหัวเป็นหัวไก่ให้เป็นไก่ กันมียามาเลี้ยงให้เจ้าติดไฟแด้ เออไฟสามเหลี่ยมหรือห้าเหลี่ยมติดเทียนนะ กันพอใต้ไฟมันบ่เห็นหงกิน ยามนี้เมื่อคืนเพิ่นเนี่ย ยามเมื่อเห็นเมื่อคืนเพิ่น
ขั้นตอนของการทำพิธีกรรมคำบ้านเมื่อถึงวันที่ชาวบ้านกำหนด ซึ่งต้องตรงกับวันพฤหัสบดีชาวบ้านแต่ละครัวเรือนจะเย็บกรวยใบตองเท่ากับจำนวนคนในครัวเรือน โดยภายในกรวยจะมีดอกไม้ธูปเทียน รวบรวมไปยังศาลเจ้าปู่ ของเส้นไหว้ประกอบไปด้วยเสื้อผ้าสีขาวอาหารหวานเหล้าหนึ่งขวดไก่หนึ่งตัว ต้มสุกพร้อมเครื่องใน หรืออาจจะใช้หมูหนึ่งตัวนำไปเชือดสดที่บริเวณศาลเจ้าปู่ ชาวบ้านจะร่วมขบวนแห่ไปยังศาลเจ้าปู่หลักหมื่นนำของเส้นไหว้วางตรงหน้าศาลจากนั้นนางเทียมหรือจ้ำ ผู้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างชาวบ้านและเจ้าปู่จะเป็นผู้กล่าวเชิญเจ้าปู่ลงมารับเอาอาหารและเครื่องเส้นไหว้ หากมีแมลงวันมาตอมแสดงว่าเจ้าปู่กินอาหารแล้วจากนั้นชาวบ้านก็จะบนบานต่างๆนานาตามความต้องการของแต่ละคน แล้วนำอาหารที่เส้นไหว้ไปประกอบอาหารใหม่เพื่อรับประทานร่วมกัน และร้องรำทำเพลง สร้างความรื่นเริงตามประสาชาวบ้าน เมื่อเสร็จสิ้นก็จะเก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณโดยรอบและขอขมาที่ได้ทำเสียงดังรบกวนเจ้าปู่
แล้วก็มาบ่นเพิ่นว่าคนเจ็บคนเป็นคนที่ยังกระซังกันว่าไปบอกเพิ่นบาเพิ่นโอ้เป็นยุดองของแกยุใส่กระซังบอกเพิ่นเพิ่นนำไปเบิ่งรถเอาสิไปสมัครเป็นครูเป็นตำรวจเป็นหมอนี่ก็มาบ่าให้ได้ได้หลี ได้สุคนก็แล้วว่ะเออว่าแต่ว่าได้สุคนก็แล้วเออที่ไปสอบเป็นเจ้าเป็นนายเป็นครูบาอาจารย์นี่ บ่พลาดเลยเหรอ ว่าแต่บอกซื้อให้กงกง
อยากให้ลูกเข้าไปสอบ ก็เลยมาบนว่าอันนางสาวนิสาชนเศรษฐสุวรรณ สิไปสอบ แล้วก็เอาเสื้อผ้าลูกไปไปบนเพิ่นว่าขอให้สอบได้ ปฏิสอบเนี่ยลูกก็ตอนนี้ก็ได้เฮ็ดงานอยู่มสวประสานมิตรสมใจก็เลยไปแก้บน
ปู่ก็บอกก่อนออกจากบ้านก็บอกปู่ว่าปู่เบิ่งลูกหลานให้เด้อครับสินะ ก็ไปฮอดสินะรถอีสนก็บ่สนสินะ
เคยบนไว้เกี่ยวกับการเดินทางค่ะ เดินทางแล้วก็ค้าขาย ให้ปูนั้นไปน้ำเขาก็บีบแต่รถใส่เพิ่นบีบแต่ใส่เพิ่นให้เพิ่นพาไปน้ำไปนำกันเวลาเดินทางก็ตลอดปลอดภัย ค้าขายก็ดีขึ้นก็ไปขายของสิกาห้องใส่เพิ่นเพิ่นก็ได้ขายดี
ผมผมไปบนให้ว่า ได้เมียอยู่บ้านสงาวนี้ ภายภายในหกเดือน แล้วผมก็ได้แท้ครับ
บนแล้วก็มันก็ก็ได้ผลทุกปีครับ คือว่าบ่มีเรื่องการเจ็บการตายบ่มีบ่มีเรื่องที่ว่าที่ขอคาดบาดตายบ่มีเรื่องเจ็บเรื่องป่วยนะมีแต่สนุกสนานครับ
แล้วก็มีมีมีแฟนไปปักใต้ค่ะ ไปปักใต้ไปอยู่ปักใต้ที่ระเบิดแล้วที่นี่อยู่ประมาณสองร้อยเมตรนี่แหละบ่เจอบ่โดนจ้ะ เออนั่นล่ะมาฮอดแล้วก็บนแก้เพิ่น
พอดี ไฟไหม้โรงงานตุ๊กตาแล้วแม่ว่าซะนั้นลูกสาวอยู่บ้านเปิดโทรทัศน์เบิ่ง โอ้ยลูกกูตายแล้ววะจ้าหูกูเอ้ยไปเอาลูกอาลานไว้เด้อสิ อันบ้าก็บ้าไว้แล้วล่ะให้ไปนำเบิ่งลูกเบิ่งหลานอย่าให้ล้มให้ตายจากคนนะลูกหลานนะไปอยู่นำกันเบิดนะสิบก็คนก็เว้าสิแล้วเนาะ บ่ตายจากคนแล้วก็บ่เจ็บอีกจากคนอย่างว่าเออจะแม่นศักดิ์สิทธิ์แท้ว่าพากัน นับพื้อเฮ็ดแต่พวกเรามานะ
แต่ว่าเพิ่นให้แท้ๆค่ะเพิ่นศักดิ์สิทธิ์แท้เพิ่นให้แท้ ค่ะก็สมความมุ่งมาปรารถนาเขาอยู่
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นแล้วคักแล้วเนี่ยเพิ่นนะซอยได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ดีเพิ่นน่ะดีแท้ๆนับถือลูกสาวก็ยังนับถือเท้าซุมือนี้
การบนบานศาลกล่าวและความเชื่อในเรื่องเจ้าปู่หลักหมื่น กับการทำพิธีกรรมคำบ้านของชุมชนบ้านสงาว นนสวรรค์ จากในอดีตที่เชื่อถือศรัทธาแบบเกรงกลัวต่ออิทธิฤทธิอำนาจลี้ลับ สู่การนับถือแบบเจ้าบ้าน และกลายมาเป็นที่พึ่งทางจิตใจของคนในชุมชนปัจจุบัน นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงความเชื่อในการพึ่งพาเจ้าปู่หลักหมื่น ซึ่งเปรียบเสมือนผีบรรพชนที่เปลี่ยนแปลงไป ยังสะท้อนให้เห็นถึงการสืบสานประเพณีท้องถิ่น ให้ยังคงอยู่ เพื่อเป็นอัตลักษณ์ในเรื่องความเชื่อของคนอีสาน พิธีกรรมคำบ้านแฝงไว้ซึ่งกุศโลบายให้คนในชุมชนทำดีใฝ่ดี การกราบไหว้สักการะและการขอขมาถือเป็นการเพิ่มสิริมงคลในการดำเนินชีวิตเพื่อให้เจ้าปู่ช่วยปกปักรักษา และคุ้มครองให้คนในชุมชนอยู่อย่างเป็นสุข พิธีกรรมคำบ้าน จึงเป็นพิธีกรรมที่เปรียบเสมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนและการทำพิธีกรรมในทุกๆปีก็เพื่อสืบสานและคงไว้ซึ่งประเพณีท้องถิ่นไม่ให้เลือนหายไป
โอ้เจ้าปู่นี่ถือว่าเป็น เป็นความศรัทธาเป็นความเชื่อถือ ที่ทุกคนต้องยอมรับ นะครับพอมันมาเกิดได้เห็นมาในปัจจุบัน บางคนมาบนปู่ไว้แต่บ่แก่เนี่ยมีอันต้องเป็นไปคล้ายๆว่ามีโรคภัยไข้เจ็บ บ่ได้อยู่ได้เศร้าละเป็นอยู่เรื่อยต้องมาแก้บนค่อยเศร้า เพราะนั้นคนที่บนไว้ทุกครั้งต้องมาแก้ทุกครั้ง ถ้าบ่แก้เป็นไปบ่ได้นะครับถ้าบ่แก้นี่ถือว่าอยู่ยากคือกัน เจ้าปู่นี่คือคือผู้ที่คล้ายๆว่าเป็นผู้ดูแลบ้านเมือง เป็นผู้ดูแลหมู่บ้านก็ว่าได้ ในสิ่งที่เราเบิ่งบ่เห็นเนาะแต่ว่าเป็นความศรัทธาของชาวบ้านความเชื่อถือนะ การนับถือการเชื่อถือของชาวบ้านเนี่ย บ่ว่าแต่สง่าหรือสวรรค์สองหมู่นี่มีทั้งหมู่อื่น บ้านใกล้เรือนเคียง คนผ่านไปผ่านมาต้องบีบแต่ใส่เพิ่นบอกกล่าวเพิ่นว่าสิไปก็เด้อให้คุ้มครองแด่กลับมาก็บีบแต่ใส่นะครับเพราะนั้นความเชื่อถือตรงนี้ปุ๊บนี้